เตรียมเปิดตัว realme 11 Pro Plus ดีไซน์สุดงามนะครับ ตัวนี้ว่าแต่ตัว 11 Pro Plus ตัวเนี้ยเนี่ย มันมีอะไรดีอะไรเด่นปะไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลย Pro Series เนี่ยเขาจะมีทั้งตัว Plus กับตัว Pro ซึ่ง 5G เหมือนกัน ดีไซน์ในตัว Plus นี้จะถูกออกแบบกับ realme Design Studio แล้วก็คนนี้เลยนะครับ Matteo Menotto เผื่อผมพูดผิดนะเขาดีไซเนอร์ชื่อดังจาก Gucci ดูสิ ฝาหลังมาพร้อมกับแถบด้ายสีด้วยละ หน้าจอขนาด 6.7 นิ้ว refresh rate 120 Hz เลยนะครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็วด้วย ในส่วนของกล้องเนี่ยบอกเลยว่าว้าวมากนี่ ดูเซ็นเซอร์เขาสิใหญ่นะ โดยกล้องหลักนะครับ กล้องหลังเนี่ยจะสูงถึง 200 ล้านเลยนะ มาพร้อมกับ Ultra Wide แล้วก็ Macro ด้วย มีการสั่นแล้วก็รองรับวิดีโอ 4K กล้องหน้า 16 ล้านนะครับ โดยเขาจะเปิดตัวในวันที่ 10 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ใครรอจับจองเนี่ย แต่บอกก่อนว่าเป็น global นะ รอเลย